ต่อไปเป็นของอ้อมอ้อมไลน์เข้ามาสองข้อ ปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อสิบเจ็ดและบทที่เก้าข้อสิบหก
ถ้อยคำของคนฉลาดซึ่งได้ยินในที่สงัดดีกว่าสิงหนาทของผู้ครอบครองคนเขลา แต่ข้าพเจ้าว่าสติปัญญาก็ดีกว่ากำลังวังชา ถึงสติปัญญาของชายคนนั้นถูกดูแคลน และถ้อยคำของเขาไม่มีใครฟังก็ตามที
อ่าเรามาดูเลยนะ มาดูข้อ สิบหก สิบเจ็ด นะเพราะฉะนั้นจะอธิบายข้อที่อ้อมยกมาในบทที่สิบ บทที่เก้าข้อสิบเจ็ดกับสิบหกนะนะก็ต้องไล่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สามข้อ
อืม
นะ เรามาดูข้อสิบหกนะ แต่ข้าพเจ้าว่าสติปัญญาก็ดีกว่ากำลังวังชา อันเนี้ยมันอยู่ในบริบทเอ่อตั้งแต่ข้อสิบสามมาเลย นะ ในหัวข้อบริบทข้อสิบสามเนี่ยได้พูดถึงสติปัญญาดีกว่ากำลังวังชา นะแต่ว่าข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยพี่ไม่อยากไปพูดหรอกเพราะไม่เป็นเรื่องที่พวกคุณอ่านแล้วก็เข้าใจอยู่แล้วโอเคนะกำลังเปรียบเทียบถึงสัจธรรมนะเปรียบเทียบสัจธรรมที่เป็นจริงในโลกนี้นะมันมีเรื่องอย่างนี้ด้วย นะ โอเคก็เลยมาเนื้อหาเลยอยู่ที่ข้อสิบหก แต่ข้าพเจ้าว่าสติปัญญาก็ดีกว่ากำลังวังชา ตอนเนี้ยพอเราอ่านพระคัมภีร์ปั๊บเนี่ยต้องรู้เลยกำลังเปรียบเทียบสองสิ่ง ขีดเส้นสติปัญญา ขีดเส้นกำลังวังชา เห็นไหมอ่า กำลังเปรียบเทียบสองสิ่งว่าสิ่งหนึ่งดีกว่าอีกสิ่งหนึ่ง แต่ทั้งโลกเขาอาจจะดูว่ากำลังวังชาดีกว่าสติปัญญาก็ได้ ใช่ไหม ถึงบอกไงว่ามันต่อมาจากข้อสิบสาม สิบสามเราเปรียบเทียบเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งโอเคนะแต่ไม่อยากไปพูดถึง นะ กำลังวังชาแปลอะไร
เนื้อหนัง
เนื้อหนังใช่ไหมอะไรอีก
เนื้อหนังอ่ะ
กำลังวังชา
ความสามารถ
เออความสามารถ
อืม
ใช่ไหมความสามารถใช่ไหม โยงไปที่เอ่อคุณกบเคยพูดก็ได้ ในเยเรมีจำได้ไหม อย่าให้พูดที่มี
กำลังวังชา
อวดอวดกำลังวังชาหรืออวดในเอ่อเอ่ออะไรในอะไร
ใน
อวดในความมั่งคั่ง
อ่า
เห็นยังเราจะเห็นพระคัมภีร์เนี่ยพอเราอ่านทั้งเล่มอ่านแล้วอ่านอีกเราจะรู้เลยว่าที่หนึ่งเขียนแบบนี้อีกที่หนึ่งใช้คำพูดง่ายๆอีกที่ใช้ว่ากำลังวังชา เพราะกำลังวังชาคือความสามารถความมั่งคั่งหรือศักยภาพของเนื้อหนัง เห็นไหม โดยทั่วไปทางโลกเขายอมรับสิ่งเหล่านี้ โอ้ยคนนี้มีความสามารถ นะคนนี้เรียนสูง นะคนนี้มีกำลังเรี่ยวแรงเห็นไหมโอเคนะ มีบริวารเยอะ มีตำแหน่งสูงเห็นไหม มองไปอีกคนหนึ่งมีแต่ความรู้ โอเคไหมแต่ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย แต่พระเจ้าบอกว่าสติปัญญานั่นแหละดีกว่า
มีพระเจ้า
นะเพราะถ้าเราจะโยงไปในเยเรมีข้อที่คุณกบเคยมาแบ่งปันนะโยงไปลึกๆเลยอันนี้ไปเปรียบเทียบกันนะเยสติปัญญาที่คือว่าให้อวดพระเจ้า
อืมมีพระเจ้า
ใช่เปล่า ใช่ไหมกับอวดเนื้อหนัง นะโอเคนะแต่อันนี้เราไม่ใช้คำพูดว่าอวดพระเจ้าหรอกเราใช้คำว่าสติปัญญาไปก่อนโอเคนะสรุปแล้วพระคัมภีร์เราเปรียบเทียบสติปัญญากับศักยภาพ ทางเนื้อหนังหรือศักยภาพทางโลก นะ อ่านต่อนะถึงสติปัญญาของชายคนนั้นถูกดูแคลน เห็นไหม แสดงว่าพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าคนมีสติปัญญาเนี่ยที่พระเจ้าบอกว่าดีกว่าศักยภาพนะแต่คนมีสติปัญญามักจะถูกชาวโลกดูแคลน ถ้าเก่งจริงมันต้องรวยสิ ถ้ามันหัวดีจริงมันต้องรวยสิใช่ไหม ถ้าคนนี้มันไม่เก่งมันจะรวยได้ยังไง คนนี้ไม่เก่งจะเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง คนนี้ไม่เก่งจะเป็นเศรษฐีได้ยังไง คนนี้ไม่เก่งเขาจะมีที่ดินเยอะแยะได้ยังไงเขาจะมีเงินได้ยังไงเห็นไหมนี่คือชาวโลกเขามองกัน โอเคนะเข้าใจนะที่สื่อสารตรงนี้นะ แสดงว่าคนมีสติปัญญาไม่จำเป็นต้องมีคนดูว่าเป็นคนดีหรือคนดูว่าเป็นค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 นชมหรือคนยกย่อง นะสะท้อนมาว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ยกย่องสติปัญญา เห็นไหมเหมือนกับประเทศไทยตอนนี้เราไม่ต้องดูอะไรเราเราดูเนี่ยแต่นะพี่เด็กมาถึงเดี๋ยวนี้นะเปลี่ยนไปหมดเลย เห็นไหม สมัยเด็กๆนี่ยกย่องครูบาอาจารย์เหมือนพ่อแม่นะ ยกย่องหมอนี่เหมือนกับผู้ช่วยชีวิตนะเดี๋ยวนี้หมอพลาดนี่กูฟ้องเลยนะ ใช่ไหม อาจารย์ตีลูกข้าหน่อยเดียวมึงเอ้ยกูไปร้องผู้อำนวยการไล่ออกเลยนะ ใช่ไหม เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม
สมัยนี้แต่สติ
แล้วสมัยนี้ยกย่องไงยกย่องคนมีเงินใช่ไหม
อ่า
ยกย่องคุณคนมีตำแหน่งใช่ไหม แต่ปราชญ์เอ่ยอะไรเอ่ยไม่ยกย่องใช่ไหม ในหลวงที่ต้องออกมาตั้งศิลปินแห่งชาติทุกปีทุกปี เห็นยัง นี่คือเปรียบเทียบไปเห็นของจริงโอเคนะ แล้วไปดูศิลปินศิลปินแห่งชาติไม่รู้กี่คนนะจนๆทั้งนั้นแหละโอเคไปดูได้เลยจนๆทั้งนั้นแหละ นะ เอาละต่อไป ถึงสติปัญญาของชายคนนั้นจะถูกดูแคลนแต่ถ้อยคำของเขาไม่มีใครฟังก็และถ้อยคำของเขาไม่มีใครฟังก็ตามที ก็แปลเหมือนกันที่อธิบายหมดไม่มีใครใส่ใจ ไม่มีใครสนใจทั้งทั้งที่ที่เป็นถ้อยคำที่ถูกต้องและเป็นถ้อยคำที่มีประโยชน์และถ้อยคำที่ดี
เหมือนกับ
นะ
เหมือนกับพระเยซูเหมือนเป็นพระเยซู
สรุปแล้ว แปลง่ายๆว่าแม้ถ้าคำสอนของเขาจะสอนดีก็ไม่มีคนฟัง
ใช่เป็นพระเยซูเอง
ใช่ไหมอ่าตรงนี้คุณนั้นว่าเป็นพระเยซูได้
เป็นพระเยซูเลยสอนแล้วไม่มีใคร
นะเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นพระเยซูได้ไหมกำลังเปรียบเทียบพระเยซูก็ได้โอเคนะเอาละ ต่อไปข้อสิบเจ็ด ถ้อยคำของคนฉลาดซึ่งได้ยินในที่สงัดดีขีดเส้นคนฉลาด นะอ่าคนฉลาดก็คือคนสติปัญญาอันเดียวกัน กับคนเดียวกันที่พูดและมีคนฟัง คนเดียวกัน พวกเดียวกันดีกว่า
เดียว
นะอ่าซึ่งได้ยินในที่สงัด ขีดเส้นได้ยินในที่สงัด ได้ยินในที่สงัดแปลว่าอะไร คุณได้ยินคนเดียว
พูดอยู่คนเดียว
คุณได้ยินคนเดียว
พูดคน
คนอื่นไม่ได้ยิน เหมือนกับเรานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยหลายๆคนเนี่ย มีอยู่คนหนึ่งได้ยินอยู่คนเดียว ใช่ไหม แล้วใครล่ะสามารถพูดให้คนเป็นสิบสิบคนและให้คนเดียวได้ยิน แต่อีกเก้าคนไม่ได้ยิน
อืม ก็คนขี้เรื้อนหายสะอาดอะ
นะอ่าสมมติเนี่ยเรานั่งกันอยู่เนี่ยสิบคนเนี่ย
พระเยซู
แล้วใครมาพูดแล้วเจตนาให้ให้อ้อมคนเดียวได้ยินแต่ไม่ให้คนอื่นที่นั่งติดติดกันได้ยินสักคนเลยใครมีปัญญาอะไรแบบนั้น
จะมีพระเจ้าเลย
มีพระเจ้าเท่านั้นน่ะ
เออไงก็พระเจ้าเห็นไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้อยคำของคนฉลาดที่ได้ยินในที่สงัดที่ได้ยินสงัดคือได้ยินพระเจ้าไง
มีพระเจ้า
เจ้า
ใช่ไหม ที่ได้ยินพระเจ้าใช่ไหม ตรงเนี้ยจะแปลว่าพระเจ้าสอนก็ได้เพราะเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ย คนอื่นได้ยินพระเจ้าสอนไหมคุณนั่งอ่านอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
เขาดูทีวีหมดเลยคุณนั่งอ่านพระคัมภีร์อยู่คนเดียวอะอยู่ออฟฟิศอะนะคุณน่ะ
ถ้าเราอ่านเราก็ได้ยินของเรา
คุณได้ยินของคุณคนเดียวใช่ไหม คนอื่นได้ยินไหมเห็นไหม เนี่ยนั่นคือคนเนี่ยเป็นคนฉลาด คนเนี่ยเป็นคนฉลาด นะ ที่อ่านพระคัมภีร์แล้วเข้าใจ
ที่สงัดก็หมายถึงเงียบๆมันก็มี
ที่สงัดหมายถึงสอนเราไงพระองค์ทรงสอนเราอย่างลับ
ลับๆไงเออ
ตัวต่อตัว
ๆเออในพระในในโยบหรือในอะไรมีเยอะแยะพระองค์ทรงสอนทรงสอนเราอย่างลับๆเห็นไหมลับๆก็คือไม่มีใครรู้ เห็นไหม นะดีกว่าสิงหนาทของผู้ครอบครองคนเขา กำลังเปรียบเทียบเสียงแล้ว
สิงหนามันร้องคำราม
นะ กำลังเปรียบเทียบถึงอะไรแล้วกำลังเปรียบเทียบการได้ยินเสียงสองเสียงแล้วเสียงหนึ่งได้ยินจากพระเจ้าเสียงหนึ่งได้ยินจากสิงหนาทสิงหนาทสิงหนาท
ของผู้ครอบ
เห็นไหม
ที่มีอำนาจพวก
ครอง
อ่านะ
เออ
อ่าไอ้พวกสิงหนาทก็คืออะไรคนที่มีกำลังวังชาคนที่มีศักยภาพเห็นไหมพอมาข้อพอมาข้อสิบเจ็ดเนี่ยเริ่มขยายความออกมากว้างขึ้นแล้วสรุปแล้วว่าอะไรรู้ไหม ใครก็ตามที่เป็นคริสเตียนเนี่ยที่ได้ยินพระคำพระเจ้าอย่างถูกต้อง กับไอ้คนโง่ที่ได้ยินผู้นำอะแต่พูดผิดอะไอ้สิงหนาทสิงคือสัตว์มลทิน โอเคไหมทำไมมีสิงห์อ่ะเปโตรพูดนะจะระวังสิงห์สิงห์กำลังจะเขมือบเจ้า โอเคไหม สิงห์คำรามอยู่วนวนเวียนอยู่รอบๆท่านไง เมื่อกี้ได้เอเฟซัสบทที่สามไงคุณไม่ต่อสู้กับเลือดและเนื้อ นะในวันอันชั่วร้ายถ้าสิงห์หน้าตัวนี้มันมามันมาสอนคุณหรืออะไรคุณไอ้คนฟังมันคือคนโง่ ดูว่ามีกำลังวังชา ดูว่ามีศักยภาพดูว่าเขามีความรู้ดูว่าเขามีตำแหน่งสูงเห็นไหม
ต้องเราไอ้วันชั่วร้ายคือต้องระวังสิ
เทียบแล้วไปฟังศิษยาภิบาลที่สอนผิดนะเหมือนกับคนโง่สู้ไปอยู่พระคัมภีร์และพระเจ้าสอนดีกว่า
อาเมน
เข้าใจยัง
ชัดยังอ่ะอ้อม
โอเคยัง
เวอร์ชั่นใหม่
โอเคยัง
เออเก็ตเลยตอนเนี้ย
นะ
เข้าใจไหม
ข้อสิบแปด สติปัญญาดีกว่าเครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์
นั่น
แสดงว่า ความเข้าใจพระคัมภีร์ นะหรืออ่านแล้วได้เข้าใจได้อะไรดีกว่าทุกอย่างดีกว่ากำลังวังชาอาวุธยุทโธปกรณ์ก็คือกำลังวังชา อาอาวุธยุทโธปกรณ์ก็คือถ้อยคำของสิงหนาฏ ถูกไหมเพราะถ้อยคำของเขามีกำลังมีอำนาจ ชี้เป็นชี้ตายคนได้ เห็นไหมแต่คน แต่คนบาปคนเดียวย่อมบั่นทอนความดีเสียไปอันมาก จบลงด้วยว่ามันแหละเป็นคนบาป โอเคไหม นะ นะ คนบาปคนเดียวบั่นทอนเป็นคนมากแปลว่าอะไรอ่ะ
มันอาดัมเลยข้อนี้
คนบาปคนเดียวบั่นทอนเป็นคนมากหมายถึงอะไร
สอนผิดสอนผิด
สอนผิดคนเดียวอ่ะสมาชิก
เดียว
เออ
ก็แพร่
ไปหมด
ก็ไปกันหมด
เชื้อ
เลย
นะ
มัน
สมาชิกไปหมดเลย
มันนี่แหละแพร่เชื้อ
เห็นอย่างเจมบัมพีลึกซึ้งมากถ้าเราอ่านแล้วเราจะไม่เข้าใจเลยโอ้กำลังพูดถึงชาวโลกหรือพูดอะไรแต่ทั้งหมดนี้กำลังพูดเรื่องคริสตจักรทั้งสิ้น
สอนผิดคนเดียว
โอเคนะ
ถูกกันละนาว
เอาละ นี่คือของอ้อม
อืม